สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับเป็นรถ ขนาดรุ่นเล็กนะครับใช้สำหรับงานล่องอ้อยนะครับเหมาะมากเลยนะกับ B2440S นั่นเองนะครับผม ก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เปิดเข้ามาชมนะครับเราเป็นร้านขายรถแทรกเตอร์มือสองนะครับ ก็อยู่ที่กำแพงเพชรนะครับมีรถหลากหลายรุ่นให้ท่านเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นคูโบต้ายันมาอิเซกิแชมป์นะครับแล้วก็เก่าญี่ปุ่นนะครับ ก็เพิ่งเปิดเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจนะครับแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับกดถูกใจด้วยนะครับ วันนี้นำเสนอกับ B2440S นะครับเครื่องยนต์3สูบนะครับ24แรงม้านะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับ มีโครงกันอ้อยนะครับ พร้อมด้านหลังเป็น เปิดตัวใหม่ครับกับโรตารี่ฟาร์มเทคนั่นเองนะครับขนาด80เซนนะครับ แต่เนื้องานนะครับข้างในนะครับที่วัดจากระยะนะครับ24ใบปั่น4แถวนะครับแถวละ6นะครับ24ใบปั่นก็อยู่ที่87เซนติเมตรนะครับวัดเนื้อช่องงานเนาะอันนี้ให้เป็นโรตารี่ใหม่เลยนะครับลูกค้า ตัวรถโครงกันอ้อยพร้อมโรตารี่ใหม่นะครับ กับรถ B2440S จดทะเบียนปี61นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 315,000 บาทนะครับ 315,000 บาทนะครับ ราคาต่อรองได้นะครับส่งฟรีในระยะทาง300กิโลเมตรแรกนะครับ นี่นะฮะเครื่องยนต์เดิมๆนะครับสีสันเดิมๆนะครับ ยางนะครับยางดี4เส้นเลยครับลูกค้า มีรอยถลอกบ้างเล็กน้อยนี่ไฟหน้าแตกเดี๋ยวทางร้านจะเปลี่ยนให้นะครับอันนี้รถเพิ่งมานะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนไฟหน้าใหม่ให้ยกชุดเลย ชั่วโมงการทำงานนะครับ162ชั่วโมงใช้งานน้อยมากเลยนะครับ สั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับลูกค้าเลขทะเบียนจำไว้เลยต่อเต่าขอละครัง8463กำแพงเพชรนะครับผม นี่นะฮะ สภาพสวยๆนะครับโรตารี่ฟาร์มเทคนี่รับประกัน1ปีนะครับอันนี้ก็ แถมติดรถไปเลยนะครับ 315,000นะครับได้โรตารี่ใหม่ฟาร์มเทคไปด้วยนะครับรับประกันโรตารี่1ปี นะครับ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องยนต์ดูนะครับผม อันนี้เหมาะมากนะครับงานล่องอ้อยนะครับลูกค้าที่มีไร่อ้อยนะครับกำจัดวัชพืชนะครับโรตารี่นี่ เหมาะมากนะครับ ลองโฟวินครับ ว้าว 24 แรงม้านะครับ เป็นพวงมาลัย power นะครับ ลูกค้า ปรับง่ายนะครับ คล่องตัวครับ งานล่องอ้อยนี่เหมาะมากเลย มาพร้อมกับโรตารี่80 เซนนะครับ แต่เนื้องานก็กว้างอยู่ที่ 87 เซนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ขนาดก็พอๆกับคูโบต้าตัว 85 เซนนะครับ ตัว B85 นะครับ แต่โครงสร้างนะครับ เหล็กหนานะครับ น้ำหนักมากนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ การปั่นไม่มีกระดกกระดอนแน่นอนนะครับ นิ่งเลยนะครับ 315,000นะครับ กับ B2440S นะครับ รถจดทะเบียนปี 61 นะครับ รุ่นใหม่แล้วนะฮะ พร้อมโรตารี่ใหม่ฟาร์มเทคเลย รับประกัน 1 ปี ราคาอยู่ที่ 315,000สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ โทร 087-522-3883 นะครับ 095-339-9988 นะครับ โครงกันอ้อยตัวนี้จะเป็นโครงกันอ้อยที่ติดมากับชุดใบมีดด้านหน้านะครับ อันนี้เราถอดชุดใบมีดด้านหน้าออกนะครับ โครงกันอ้อยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เราก็เลย เชื่อมเหล็กต่อดัดแปลงนิดนึงนะครับ เพื่อให้จับยึดนะครับ แต่เป็นโครงกันอ้อยปกติก็จะมี อีกลักษณะหนึ่งนะครับ จะเป็นลักษณะแบบตัวไหนนู่นนะครับ 315,000นะครับ โทรมาต่อรองราคาสอบถามได้นะครับ ส่งฟรีในระยะทาง 300 กิโลเมตรแรกนะครับ เนี่ย ก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่รับชมนะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ